น้องมาดาจะหลอยไปเที่ยว พ่อไม่ให้
ไปเที่ยวขอกินแกหน่อย
พ่อไม่ให้ เดี๋ยวน้องมาดาจะหลอยไปเที่ยว น้องมาดาจะหลอยไปเที่ยว ไม่ให้ไม่ให้ บ่ให้แล้วมันสิลอยไปเที่ยวเนาะ กุญแจอยู่นี่ บ่ให้ไป มันสิลอยไปเที่ยว มันสิลอยขับรถไปเที่ยว พ่อบ่ให้ไป
เอามา
บ่ให้ไปบ่ให้ไป ไม่ใช่ลอยไปเที่ยวไหมเอาแน่ เอาไปอีกแล้ว อย่าไปเปิดดิ อย่าไปเปิด อย่าไปเปิด อย่าเปิด อย่าเปิด ปัวปัวปัวน้องมาดาเล่นกุญแจรถ สิลอยไปเที่ยวอีกแล้ว นั่นเปิดไฟอีกแล้ว เปิดไฟตารถอีกแล้ว ปิดไว้แม่ ปิดไว้ มันสิแล่นไปเด้อนะ สิขับไปไหน
มือ
ปิดไว้แม่ ปิดไฟตา ปิดไว้ ปิดไว้ ยึดกุญแจเลย ยึดเลย อยู่พี่ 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 <laughs> เนี่ย เอาไปอีกแล้ว เอามา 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 เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเลย เอากุญแจขึ้นมา มันสิลอยไปเที่ยวอีกแล้ว
กดติดตามให้ช่องมาตาแค่ไหนด้วยนะคะ อย่าลืมกดกดไลค์ด้วยค่ะ
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวแล้ว ทุกคน
ใช่ค่ะ
ทำยังไงดี
ใช่ตลอดไปเที่ยวแล้วต่อไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายตลอดไปเที่ยวแล้วนะ
จะลอยไปเที่ยวอีกแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปัวปัวปัวมาดาว่าแปรงฟัน มันเล่นน้ำซื่อๆ แปรงฟันไหม โคโดโมะ
เดี๋ยวล้างมือกันนะ
แปรงฟันเร็ว
ล้างมือก่อน
ๆ สิพาไปซื้อขนม โคโดโมะใช่ไหม ยาสีฟันโคโดโมะ น้องมาดาทำอะไร หน่อไม้ใช่ไหม ทำหน่อไม้ใช่ไหม
อย่ามาบ่าย
มันคัน มันคัน เอา ไม่ร้อง ไม่ร้อง เอา หน่อไม้ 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 นั่งเบิ่งซื่อๆ นั่งเบิ่งแม่เฮ็ดซื่อๆก็พอ บ่ต้องร้อง บ่ต้องร้อง เอา ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง นั่งเบิ่งแม่เฮ็ดหน่อไม้ซื่อๆก็พอเนี่ย หน่อไม้ หน่อไม้ อ้าว เอา น้องมาดาทำอะไร
เอาจุดนี้อีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยั
เอาจุดให้ดี
ง
Happy birthday
เอา Happy Birth จังใด ลอยกระทงแม่สิมา Happy Birth จังใด มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.
เอาลอยเลย ลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง เอา อย่าบีบแบตมันสิเหมิด อย่าบีบพอแล้ว
เสียงดังกันนี่ปะ
พอแล้ว ปิดไว้ปิดกุญแจรถไว้ จะไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน
เที่ยวคนตะวัน
ป้าคือสิไปเที่ยวไก่แท้ ให้พ่อไปน้ำเนี่ยเด้อ ได้บ่ น้องมาดา
กับหมาตี
เอาน้องมาดาจะเล่นน้ำสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่
ให้พ่อเล่นด้วยนะ
ได้ดิ
ดอกคูณ
เล่นด้วยดิ
ให้พ่อเล่นด้วยสิ
ได้สิ
เปิดน้ำใส่ไป
เล่นน้ำได้
ใส่หลายๆเด้อ
อย่าไปปิดนะ พอสิหมุดทั้งต่อกันนี่ ปล่อยมันไหลออก ปล่อยมันไหลไหล
ให้พ่อเล่นด้วยนะ ได้ไหม น้องมาดา น้ำอิหยังกันน่ะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเตะ
แม่
เย็นบ่
เย็น น้ำปูน
น้ำปูนเตะ
แม่
เบิ่งพ่อสิสีดน้ำให้ เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์
พ่อตีน้ำ
เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์ สีดน้ำใส่มาดาก่อนเอา สงกรานต์เนาะ อย่าสีดมากดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
ปลาตัวใหญ่ให้น้องมาดาด้วย
<laughs> เย็น
เย็น
เย็นสบายไหม
เปล่า